สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INSEE Insight นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของเอ่อ Waste Management นะครับ ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งของเรานะครับ ที่เอ่อทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะแล้วก็เรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะครับ แขกรับเชิญผมเป็น จี เอ็ม ของที่นี่นะครับ คุณไกรรัตน์ศรีวรนาถนะครับเอ่อก็หน่วยงานที่ว่านี้ก็คือ GeoCycle นะครับ วันนี้ท่านจะได้รู้จักแล้วครับว่า GeoCycle คือใครทำอะไรนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของ GeoCycle นั้นน่าสนใจขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันเลยเนี่ยขนาดไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับ เรื่องเอ่อเรามีเวลาไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเอ่อต้องพยายามให้ท่านได้รู้จักเอ่อกับ GeoCycle ให้มากที่สุดนะครับ เชิญคุณไกรรัตน์เล่าได้เลยครับ
ผมขออนุญาต
ครับ
เริ่มต้นด้วยการแนะนำ GeoCycle
ครับ ครับผม
ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ
ครับ
GeoCycle เนี่ย
ฮะ
เป็นสายงานธุรกิจ
ครับ
ของบริษัทปูน cement นครหลวง
ครับ
นะครับ บริษัทปูน cement นครหลวง หรือปูนอินทรีของเราเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นสมาชิกของกลุ่ม Holcim
ครับ
นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตปูน cement ชั้นนำในระดับโลก
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
แบรนด์ GeoCycle เนี่ยเป็น global brand
อืมฮะ
นะครับเรามีเครือข่ายที่ครอบคลุมอยู่ทั่วโลกนะครับ
ฮะ ครับ ว้าวฮะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีธุรกิจเนี่ยอยู่ใน
ครับ
สามสิบแปด ประเทศทั่วโลก
ครับผม
นะครับ
ฮะฮะ
และเฉพาะในเอเชียเนี่ยเรามีกว่า
ฮะ
สิบ ประเทศนะครับ
อืม ครับผมฮะ
ธุรกิจของ GeoCycle เนี่ยคือการให้บริการ
ฮะ ครับ
จัดการกากของเสีย
ครับ
นะครับ
ฮะ
โดยนำกากของเสียเนี่ย
ฮะ
มาปรับปรุงคุณภาพและใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทน
ครับ อืม
หรือวัตถุดิบทดแทน
นี่
ในกระบวนการผลิตปูน cement ครับ
ครับ ถึงได้บอกว่าสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราจะต้องใช้อะไรทุกอย่างเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็อย่าให้มันเอ่อเหลือทิ้งอย่าให้มันมีเวสเลย
เหลือ
ถ้าแม้แต่สักนิดหนึ่งไม่มีได้จะยิ่งดีเลย
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะต่อครับต่อครับ
คราวนี้เรามาดูกันต่อไปนะครับว่ารูปแบบ
ครับฮะ ฮะ
การพัฒนาธุรกิจนะครับในปัจจุบันนะครับขององค์กรธุรกิจเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ที่เรียกว่ามีจิตสำนึก
ครับ
ต่อสิ่งแวดล้อมและต่อสังคมนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
จะเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ฮะ อืมครับ
คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ย
ฮะ
เอ่อเราจะให้น้ำหนักในสามด้าน
ครับ
นะครับ
ครับดูตามรูปนี้นะท่านผู้ชมฮะ
ด้วยกัน นะครับ คือในด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในด้านสังคมและในด้านธุรกิจ
ครับ ครับ
จะต้องไปด้วยกัน
ครับ
นะครับ
อ่าเป็น
ปูน cement นครหลวงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในองค์กรธุรกิจ
ฮะ
ที่ได้มีแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเช่นกัน
ครับ
นะครับ
ฮะฮะ
และ GeoCycle เนี่ย ก็เป็นกลไกหลักของปูน cement นครหลวงเนี่ยในการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
อย่างที่เรียนไปนะครับ GeoCycle เนี่ยเราทำธุรกิจด้วยคือการให้บริการจัดการกากของเสียนะครับ
ฮะ อืม ครับ waste management ครับ
โดยการนำมาปรับปรุงคุณภาพเป็นเชื้อเพลิงทดแทนหรือเป็นวัตถุดิบทดแทนเนี่ย
ครับ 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 ฮะ
ในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเอ่อเราก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติลง
ครับ
นะครับลดมลพิษนะครับที่เกิดขึ้นจากการจัดการกากของเสียเนี่ยที่มันทำไม่ถูกวิธี
ฮะ อืม ฮะ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นการลดภาวะโลกร้อนลดภาวะเรือนกระจกที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ ครับคือมันมันจะได้มาหมดนะครับถ้าเผื่อลองลดเอ่อเอ่อสิ่งเหล่านี้ได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไรตามมาอีกเยอะแยะพอสมควรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ชุมชนในพื้นที่ก็เอ่อเอ่อเอ่อดูดีขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับอ่า
นะครับ ครับ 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 ในด้านด้านชุมชนในด้านสังคมเนี่ยนะครับเอ่อเราเราลดพื้นที่ที่ใช้ในการฝังกลบลง
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เป็นการลดการ
ฮะ อืม
ความเสี่ยงจากมลพิษที่เกิดขึ้นจากการจัดการกากของเสียด้วยวิธีอื่น
ใช่ ฮะ ใช่
ที่อาจจะมีการ
ฮะ
รั่วไหล
อาไปกองกองรวมกันไว้อะไรแบบนี้นะฮะ
มี ครับมีไอระเหยต่างๆเกิดขึ้นเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับของของผู้คนที่อยู่ในชุมชนหรืออยู่ในสังคมของเรา
ใช่ฮะใช่ฮะ คือคือผิดวิธีอะนะฮะอืม ครับผม
นะครับและสุดท้ายเนี่ยในด้าน
ครับ ฮะ
ธุรกิจนั้นเนี่ย
ครับ
เราเป็นการลดการพึ่งพา
ฮะ
นะครับเชื้อเพลิงหลัก
ฮะ ครับ
เป็นการสร้างความมั่นคงในด้านพลังงาน
ครับ
นะครับมีพลังงานที่หลากหลาย
ครับ
นะครับทั้งพลังงานหลักพลังงานทางเลือกนะครับ
พลังงานทางเลือก อา อาฮะ
และอีกที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาธุรกิจ
ครับ ครับ
ที่เป็นการจัดการกากของเสียเนี่ยอย่างถูกวิธี
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นสามเหลี่ยม
ฮะ ฮะ
ของ
อืม
การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
GeoCycle ปูน
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย
cement นครหลวงเนี่ยเราทำได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ฮะ ครับผมฮะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเลยนะครับนะฮะมีความสมดุลกันหมดนะครับ Sustainable Development Strategy นะฮะเป็นกลยุทธ์การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับอ่ะดูภาพต่อไปนะครับ
ครับ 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 คราว
นี่ฮะฮะ
นี้เรามาดูว่า
ครับ
วิธีการจัดการกากของเสียเนี่ยที่เรียกว่าถูกวิธีนั้นเนี่ยนะครับเราจัดการอย่างไร
ฮะ ครับ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยนะฮะครับผม
นะครับ ครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
ฮะ
Waste Management Hierarchy เป็นลำดับขั้นในการจัดการกากของเสียนะครับเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
นะครับกลุ่มที่อยู่ข้างบนนะครับอันนี้เป็นพีระมิดกลับกลับหัว
ฮะ ครับ
นะครับกลุ่มที่อยู่ด้านบนเป็นสีเขียวนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
จะเป็นกลุ่มวิธีที่เราเรียกกันว่าเป็นการ
อืม
หมุนเวียนหรือ
ครับ
recovery นะครับ
อื
ส่วนที่อยู่ข้างล่างเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นการกำจัด
ม ครับ ฮะ
นะครับหรือ
ฮะ
disposal
ครับ
นะครับ ในส่วนที่ข้างบนเนี่ยสีบอกแล้ว
อา ครับ
เป็นกลุ่มวิธีที่เรียกว่าเป็น green
ครับ
นะครับ เป็นสีเขียว
อา
เราก็เริ่มต้นจากกลุ่มด้านบนเนี่ยคือไม่ใช้เลยไหม
ฮะ ฮะ
คือไม่อ่าไม่ใช้เลย avoid เลย
อ๋อ อา อา
นะครับ และก็ตามมาด้วยวิธีการที่เรียกว่า
ครับๆ ฮะ
R ทั้งหลาย
อา
จะเป็น สาม อาร์ ห้าอาร์
อา
หรือเจ็ดอาร์ก็ตาม
อาสุดแท้แต่ครับเอามาใช้ใหม่
นะครับ
เอามา เอ่อ เอ่อ ปรับปรุงใหม่ หรืออะไรอย่างงี้เนี่ยนะครับ
ครับ
อาครับ
ครับ
ๆ ๆครับ
และ สีเข้มที่สุดเขียวเข้มเลยเนี่ยเป็นวิธีการของ
ครับ ครับ
GeoCycle ที่เราเรียกว่า
อืม
co-processing
Co-processing ครับ
ครับคือการเผาร่วมนะครับในเตาเผา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งของเราเนี่ยก็คือการเผาร่วมในเตาเผาปูน
ฮะ
cement
ตอนที่เราจะผลิตปูนเนี่ย
ครับใช่ครับ
อ่าใช้พลังงานครั้งเดียว แต่ให้มันคุ้มหน่อย
ครับ คุ้มค่าที่สุด
อืมอาครับ
และปัจจุบันทั่วโลกยอมรับกันว่าเป็นวิธีการจัดการกากของเสียเนี่ย
ครับ
ที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับๆ
อันนี้คือชุดที่อยู่ข้างบน
ครับ
นะครับที่เป็นเป็น
ครับ
green นะครับ
ครับผม
มาชุดที่อยู่ข้างล่างแล้ว
ครับ ใต้เขียวลงมาครับท่านท่านผู้ชมครับ
ใต้เขียวลงมาเนี่ย
ครับ
คือ incineration
ครับ
หรืออันนี้คือเตาเผาขยะ
ครับ
นะครับ คือคือเผาเลยนะครับ
ครับ
เผาทิ้งว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยการปรับเสถียร
ครับ
นะครับ อันนี้คือ stabilization นะครับ
อ๋อ ๆใช่ ใช่ ปรับเสถียร
ปรับเสถียรนะครับ
โอ้ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งนะครับ
ปรับ ปรับเสถียรนี่ก็คือให้
ครับ ครับ
เรียกว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยสมดุล
มัน มัน พอดี
สมดุลนะครับ
ครับ ๆอะฮะ
แล้วก็อยู่ใน
ครับ
ระบบได้
ครับครับ
นะครับ
ไม่ก่อ ก่อผลเสียหายกับ อ่า ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไป
ครับ
อะฮะ
และก็ตามลงมาด้วยวิธีเรียกว่าการฝังกลบหรือ landfill นะครับ
ครับ อืม เนี่ยอันนี้อันนี้ที่ยังทำกันไม่ค่อยถูกนะ
ครับ
ครับผม ครับ
และ
อืม
ข้างล่างที่เราว่ามันเป็นวิธีการที่เรา
ครับ อืม
คงจะต้องไม่ควรจะให้มีเหลืออยู่คือการจัดการอย่างไม่ถูกวิธีเลย
ครับ
เช่นการเผาในที่โล่งนะครับ
อืม ใช่โอ้โฮ ลอยไปถึงไหนก็ไม่ทราบ
ครับ
ตรงคุณไม่เดือดร้อน แต่คนอื่นเขา ไอ้ ไอ้สิ่งที่มันปนเปื้อนมากับควันพิษที่มันออกมาจากการเผาเนี่ย
ครับ ครับ
มันไปทำร้ายคนอื่นเขาได้เลยนะครับที่อยู่ห่างไกลออกไปไอ้อันนี้จริง
ครับ ครับ
ๆ ต้องเลิกนะ ความจริงมันต้องมีกฎหมายนะ
อืม
คุณกรัตใช่
ต้องห้ามครับ
การเผาเนี่ยแย่มาก ๆ เลยนะครับ
ครับ เผาในที่แจ้งหรือฝังกลบที่มันไม่ถูกวิธีเนี่ยนะครับไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ย
ใช่ครับ นี่แหละสอง อันเนี่ยครับ ไม่ควรมีอีกแล้ว ครับ
ไม่ควรจะมีแล้ว
เพราะเราเจริญพอแล้วนะครับ
นะครับ
ไม่ควรจะมีอีกแล้ว
ขอเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ คือคือจัดการกับตรงข้างล่างให้ได้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ ๆนี่อันนี้ให้ดู
อันนี้ก็คือครบชุดของของการลำดับขั้นในการจัดการกากของเสียครับ
ครับ ครับ ให้ดูแบบอย่าง อย่างชัดเจนก่อนนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ อ่า ขออีกสักเรื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมคงจะ เนี่ย ๆ ๆ ไอ้อันเนี้ยที่ผมกำลังว่าทบทวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็จะอาจจะ จะได้ยินสิ่งเหล่านี้มาแล้วนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าคือได้ยินแล้วทำไหม
ครับ
นะฮะ คือได้ยิน เอ่อ พูดได้แต่ไม่ทำก็ไม่ช่วยนักนะครับ
ครับ
งั้นทบทวนกันอีกที
อืม
สิ่งเหล่านี้ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวท่านเองหมดเลย
อืม
นะฮะนะเป็นวิธีการที่เราจะ
ครับ
เอ่อเอาเอาของต่างๆเนี่ยเอากลับมาเอ่อใช้ได้ใหม่
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เกิด sustainable development หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเชิญเชิญคุณไกรรัตน์พูดถึงอันนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ อันนี้ก็คือหลักหลัก
ฮะ
ห้า อาร์นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญ
ครับผม ฮะฮะ อืม ครับ
นะครับในเรื่องการจัดการกากของเสียเลย
ครับ
นะครับ
ฮะ
พวกเราทุกคนเนี่ย
ครับ
ควรจะทำความเข้าใจ
ครับ
นะครับแล้วก็นำหลัก
ฮะ
ห้า อาร์ นี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ถ้าพวกเราทุกคนเนี่ย
ครับ อืม
ได้นำไปประยุกต์ใช้เนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม
ในในเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ได้พอสมควรเลย
อืม
นะครับ
ครับ
เราลองมาทบทวนกันสั้นๆว่าเอ๊ะเราจำได้ไหมห้า
อ่ะ ฮะ
อาร์ เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ
ฮะ
ตัวที่เริ่มเนี่ยคือตัวลบก่อนเลยเป็น
ฮะ
reduce นะ
ฮะ
คือใช้น้อยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป
อ่า ฮะ อา
หรือเชื้อเพลิงธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป
อา
เช่นน้ำมันแก๊สพวกนี้
อืม อืม ยิ่งถ้าคุณใช้น้อยมันก็ยิ่งเหลืออาใช่
นะครับ ปิดไฟ นะครับปิดน้ำนะครับใช้จักรยานบ้างนะครับถ้าถ้าไม่จำเป็นในระยะใกล้ๆนะครับอันนี้คือเรื่องของ
ครับฮะ ครับฮะ ครับครับ
reduce
อา
นะครับ
reduce ก่อนเลยเนี่ยนะครับครับผม
ครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวก reuse เนี่ย
ฮะ
เอ่อเป็นของใช้ส่วนตัว
อา
ของใช้ในบ้านเนี่ยใช้ซ้ำจนกว่า
อา อืม
มันจะใช้ไม่ได้อีกแล้ว
อืม
นะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็น
ฮะ
ในส่วนที่เราควรจะ
ครับ
พยายามพยายามกันให้มากเลย
ฮะ อย่างถุงอย่างถุงอะไรเงี้ยผมเคยเห็นเอ่อมีถุงเขียนไว้นะโปรดใช้ชั้นซ้ำๆบ่อยๆ
นะครับ ครับ
อืมแล้วผมก็เอ๊ะเข้าท่าดีแล้ววันดีคืนดีก็มีผู้หญิงเดินถือ
ครับ
ภรรยาเดินถือไปอย่างเงี้ยโปรดใช้ซ้ำบ่อยๆเออโอเคครับ
ครับ หรือใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกไปเลยนะครับใช้ซ้ำได้หลายครั้งเลยคราวนี้
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับๆอาครับๆใช่ๆนะครับ
นะครับ มาดูตัวที่สามเนี่ย recycle เนี่ยอะไรที่วนเวียนกลับไปใช้ใหม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็แยกซะ
ครับ
แล้วก็ส่งกลับไป
อา
พัดไม่หมุนเวียนนะครับกลับมาใช้ใหม่
ครับ ครับ
นะครับพวกกระดาษพวกพลาสติกกลับไปที่ต้นแหล่งนะครับไปปรับปรุงคุณภาพเอากลับมาใช้ใหม่ได้
ครับ อา เนี่ยๆๆๆครับ เพราะฉะนั้นการแยกเอ่ออะไรต่างๆพวกนี้มันช่วยได้จริงๆนะครับนะคุณทิ้งอันนี้ไว้สำหรับที่จะไปรีไซเคิลได้ใหม่เขาเอาไปแปรรูปกลับมาใหม่ได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยได้ครับ
ครับ อืม ครับ และก็สอง
ครับ
อาร์ สุดท้าย reinvent นะครับคือปรับสภาพและ replace แทนที่เนี่ยอันนี้ต้องใช้ความคิดพอสมควรนะครับ
ครับ อืม อันนี้ต้อง อันนี้ต้องมี ใช่ๆๆเทคโนโลยีต้องมาเกี่ยวด้วย
อาจจะยังอาจจะใช้ในบ้านเราไม่ได้นะครับใช้ในคิดเองทำเองไม่ได้นะครับ
ครับ ครับครับ
อาจจะต้องพึ่งพาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่เป็นการ reinvent หรือเป็นการ
ครับ
replace ซะ
ครับ
นะครับ
ครับ
reinvent เนี่ยก็เช่นพวกกระดาษ
ครับ ครับ
นะครับที่ย่อยสลายได้
ครับ อืม
แทนที่จะใช้พวกพลาสติกเนี่ยจะใช้กระดาษแทนที่ย่อยสลายได้หรือ
ครับ อา อาครับ
replace เนี่ยใช้ถ่านที่
อืม อืม
จัดการกับพวก mercury ออกไปแล้วนะครับใช้ถ่านในรูปแบบใหม่
อา อาอาครับ
นะครับที่เป็น no mercury mercury free
ๆใช่ๆๆครับ
พวกนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น reinvent หรือ
ครับ
replace
ครับครับเพราะพวกนี้นี่นี่เอ่อบางบางทีเราไม่ทันได้คิดเนี่ยนะฮะแต่ไม่มี
นะครับ
Mercury หรือว่าเอ่อปรอทถูกไหมฮะมันก็ทำทำร้ายไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยลงไปนะ
ครับ ครับ
แล้วแม้กระทั่งคนที่อาจจะไปโดนมันหลังจากที่มันรั่วซึมหรืออะไรอย่างงี้แล้วเนี่ยนะฮะอันตรายกับคนเหล่านั้นก็น้อยลงด้วย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ห้า อาร์ เนี่ยท่านท่านผู้ชมครับเอ่อก็ อาจจะพูดแล้วพูดอีกแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะฮะลองนึกดูครับว่าเรามีส่วนตรงไหนยังไงได้บ้างที่จะทำสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะ R ตัวไหนก็ตามแต่ช่วยให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและช่วยโลกได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลย
ครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะพักช่วงแรกกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาจะคุยกับคุณไกรรัตน์ต่อครับสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการ INSEE Insight กันต่อนะครับกำลังพูดคุยสนทนาอยู่กับคุณไกรรัตน์ศรีวรนาถซึ่งเป็น General Manager ของ GeoCycle เป็นสายงานธุรกิจหนึ่งของปูนอินทรีนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเลยกับการบริหารจัดการเรื่อง waste นะฮะ waste หรือว่าของของเสีย
ครับ
นะครับนะไม่ใช่ waste เอวนี่ไม่ใช่นะครับอันนั้นอันนี้ก็ต้องจัดการเหมือนกัน
อืม
ชักเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยใส่เสื้อยืดไม่ได้ไหม
<chuckles>
<laughs> นะเอาครับมาคุยกันต่อเลยนะครับเราเมื่อกี้นี่เราพูดถึงเพื่อเป็น
ครับ
introduction ก่อนให้ได้รู้จัก GeoCycle
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของ ห้า อาร์ มาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรนะครับตอนนี้เป็นเป็นเป็นปณิธานของเรา
ครับ ครับ
ในการที่จะทำอะไรก็ตามแต่ให้กับสังคมให้กับประเทศนี้นะครับของปูนอินทรีเราต่อเลยครับฮะ
ครับ อันนี้เรื่องต่อมาเนี่ยนอกจากห้าอาร์
ครับ
แล้วเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับ
นี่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 
เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับผม
นะครับของการจัดการกากของเสียเลย
ครับ ครับ
คือต้องคัดแยกกันตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพในการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ย
ครับ
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เอ่อทางทางเราเนี่ยก็ได้ร่วมกับผู้เกี่ยวข้อง
ฮะ ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับ
ครับ
องค์กรภาคสังคมนะครับ
ครับ
เอ่อหรือคู่ค้าของเรานะครับเอ่อเราได้มีการรณรงค์นะครับ
ฮะ
มีการสอนการคัดแยกขยะ
อืม
มีการสร้างธนาคารขยะนะครับต่อจิ๊กซอว์ในเรื่องนี้เนี่ยอย่างสมบูรณ์นะครับ
<laughs> ครับ ครับ ฮะ
เพื่อที่จะทำให้ต้นน้ำเนี่ย
ครับ
มีความพร้อมที่สุดนะครับในการเอ่อทำงานนะครับไปถึงปลายน้ำเนี่ยที่จะลดปริมาณขยะทั้งระบบลงได้
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ต้นน้ำพร้อมแค่ไหนเนี่ยปลายน้ำ